สวัสดีครับ เพื่อนๆเกษตรกรปลูกกล้วยหอมทองทุกท่านครับผม วันนี้ก็เราก็จะพามาตัดกล้วยหอมทองนะครับ ที่ผมคิดว่าในสวนของผมที่สมบูรณ์ที่สุดในรอบปีนี้นะครับ ก็จะประมาณนั้นครับผม ตามกล่องเนาะที่ขึ้นไปครับ ก็จะมีประมาณ5หวีนะครับ สายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์กอสมิไลท์นะครับ ก็คิดว่าน่าจะสมบูรณ์ที่สุด แล้วก็ลูกใหญ่ที่สุดแล้วครับในสวนตอนนี้นะครับเนาะแล้วเราจะไปชั่งดูว่า หวีหนึ่งมันจะได้กี่กิโลนะครับเพื่อนๆนี่ครับผม ไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องเป็นสายพันธุ์กอสมิไลท์ที่ว่าลูกใหญ่ เครือใหญ่ สายพันธุ์อื่นก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะบำรุงได้สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ส่วนอุปกรณ์ของผม ผมยังใช้มีดไม่ค่อยเท่าไหร่ครับผมเรามีเทคนิคพิเศษก็คือเป็นใบเลื่อยนะครับ ก็ถือว่าผมก็ใช้งานมานานแล้วครับ ก็โอเคอยู่นะครับ อาจจะช้ากว่าใบมีดแต่ก็คือ ไม่อันตรายครับหนึ่งก็คือไม่อันตรายสองก็คือเรายังใช้ยังไม่เก่งพอเรื่องมีดเนาะแต่ผมก็มีนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ใช้ อ่ะ โอเคครับ ขั้นตอนแรกก็คือเราก็จะไปตัด แยกลงมาทีละหวีนะครับ เพราะว่าต้นกล้วยเราสูง แล้วก็ติดกับรั้ว ก็คือไม่สามารถหักลงมาได้เพราะมันติดอีกฝั่งหนึ่งอยู่ครับเนาะเป็นต้นกล้วยเราก็จะแบ่งหวีทีละหวีลงมานะครับอ่ะมาดูกันเลยครับว่า ถ้าตัดลงมาแล้ว มันจะได้กี่หวี เอ้ยไม่ใช่ มันจะได้กี่กิโลว่าหนักเท่าไหร่นะครับผมโอเคนะครับ นะครับ นี่ครับหวีแรก ก็สวยอยู่นะครับ ก็จะลำบากนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นหวีสุดท้ายนะครับ1 2 3 4 5 6 7 14 ลูกนะครับเนี่ย โอเคครับ เราจะวางไว้ก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็น หวีที่2รองจากสุดท้ายนะครับ1 2 3 4 5 6 7ก็ยัง14ลูกอยู่นะครับ ผิวอาจจะไม่สวยนะครับเพราะผมไม่ได้ห่อ นะครับผม แต่ก็ใหญ่อยู่นะ ก็โอเคอยู่นะครับ B1 น่าจะได้ สัก3 โล 4 โลได้มั้งนี่ ครับ นี่เป็นหวีที่3นะครับ นี่ครับผม นี่ก็จะเป็นหวีที่ ถ้านับจากข้างบนก็หวีที่1หวีที่2นะครับ1ดูลูกกล้วยนะครับ1ก็ใหญ่อยู่นะ1 2 3 4 5 6 7ก็14ลูกนะครับ หวีบนสุดเนาะ1 2 3 4 5 6 7ทั้งหมด14ลูกหมดเลยนะครับแต่ละหวี นี่ครับผมก็ใหญ่อยู่นะ ก็พอได้อยู่นะครับ ก็ถือว่า ผ่านนะครับเดี๋ยวเราจะไปล้างน้ำนะครับ โอเคครับผม ครับเพื่อนๆถามว่าถ้าเราตัดกล้วยหอมทองเสร็จแล้ว ถามว่าถ้าเราล้างน้ำมีประโยชน์ไหม มีนะครับ ก็คือตามที่เคยเห็นมาก็คือเราจะได้ล้างยางล้างสิ่ง เป็นฝุ่นเป็นอะไรที่มาเกาะกล้วยหอมทองเรานะครับจะได้สะอาดเพื่อลูกค้าจะได้รู้สึกดีครับเวลาเราส่งนะครับผม นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ เราก็จะตัดออกนะครับผม ทำความสะอาดนะครับ ก็จะ นะครับแต่งให้หวีสวยนะครับล้างทำความสะอาดเห็นไหมครับ ก็จะดูว่าสะอาด ดูน่าซื้อนะครับผม ก็แต่งนะครับแต่งให้หวีสวยนะครับ เพราะว่า เราไม่ได้ใช้มีด เราใช้เลื่อยตัดแทนนะครับนี้ก็ได้ครับผมเนี่ย สรุปก็คือนะครับ ทั้งหมดเครือนี้นะครับ14ลูกตั้งแต่หวีแรกยันหวีสุดท้ายนะครับทั้งหมดได้5หวีนะครับผม ก็สวยอยู่นะครับ เราก็จะทำการตกแต่งนะครับผมแล้วก็ทำความสะอาด ให้ดูว่าสะอาดแล้วเราก็จะ เอาไปผึ่งให้แห้งนะครับ แล้วก็เราก็จะบ่มครับผม เดี๋ยวเราจะต้องไปชั่งก่อนนะครับว่า มันจะได้กี่กิโลนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวจะไปชั่งให้ดูนะครับ ครับเพื่อนๆครับ หลังจากที่เราตัดเสร็จทำความสะอาดเสร็จนะครับ เราก็จะมาเอามาชั่งดูนะครับ ว่ามันจะได้กี่กิโลนะครับสำหรับกล้วยหนึ่งเครือนะครับผม ก็หนักอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นตาชั่งใหญ่นะครับ ตาชั่งมาตรฐานนะครับผม มันจะได้กี่กิโลนะครับ ก็ได้ประมาณ 25 นะครับ 25 ถ้าเราหักเข่งออกอ่ะตีไปเลยว่า 3 โลนะครับ กล้วยคืนนี้ก็จะได้ประมาณ 22 21 22 โลนะครับ นี่ครับผม นี่ ไม่จำเป็นนะครับว่าต้องเป็นสายพันธุ์ที่ผมปลูกนะครับ ทุกสายพันธุ์ก็ทำได้ครับ ถ้าน้ำถึงปุ๋ยถึงอากาศได้นะครับผม ก็ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าคิดเป็นเงินนะครับ โลละ 25 บาท เราคิดแค่ 20 โลก็ประมาณเครือนี้ก็จะประมาณ 500 กว่าบาทนะครับ เพราะว่าเขาซื้อขายกันตอนนี้ประมาณโลละ 25 บาทสำหรับกล้วยหอมทองนะครับ อ่ะ ก็ฝากด้วยนะครับกล้วย โอเคครับ ถ้าใครอยากได้หน่อกล้วยนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับผมครับ 0968640250 นะครับ ติดต่อมาทางผมก็ได้นะครับผม ก็ขอขอบคุณมากครับ อ่ะสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้คนทำคลิป แล้วก็ขอให้คอมเมนต์มาให้แบบสุภาพสุภาพนะครับ เพื่อเราจะได้ตอบแบบดีๆนะครับผมอ่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ